อ้าวไอ้เหี้ยร้านค้ากูหายใครเทศกิจกูมาลงร้านค้ากูไปหมดเลย เมื่อกี้ยังมีร้านค้าเลยเทศกิจกูลงร้านค้ากูไปหมดเลย เฮ้ย หวดไปครับพอมาแล้วลูก เดี๋ยวเฮียเอ้ยกูต้องไปดูใหม่ก่อน เฮ้ยจอมยุทธเดเกะกะกล้องว่ะเฮ้ย จอมยุทธเดตายดิ เกะกะกล้องว่ะ สวัสดีคนดูนะครับ อะไร มาแล้วครับทางยอดกุ๊กในมังกรแนวตู้มังกรของฝั่งใครวะอ๋อ ฝั่งไนท์เทลนะยอดกุ๊ก ยอดกุ๊กทางฝั่งไนท์เทลนะครับผม200 200ว่ะ200ครับผม บวก9บวก7นะครับผม200โอ้ที่มาได้ไหม <laughs> เอานะเออสี่ครับเดี๋ยวดูว่าจะมาทางไหนนะครับอาจจะมาทาง Infobus ก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวดูกัน เพิ่งมา โอ้ยดีนะดีนะน้องนพเขาไม่เอาปุ๋ย บอลเชลซีอ่ะ เฮ้ยไหนไม่ได้ส่องของเลย นั่นไง ยึดได้เปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเวนไอเวนเฮ้ยไอเวนเอาเหรอ ไอเวนเอามาก๊อปแล้วก็วิวครับผมไอเวนเอาไอเวนโดน ไอเวนหวดคิวควายไปโดนฆ่าไปเลย แล้วก็แบ็กซลาตัวที่4นะครับผม แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กับ Calypso Channel กับซิลเลโทนะครับผมกับการจับรางวัลของกิจกรรม Like and Share นะครับผมแห่งซิลเลโทนะ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ มันไม่ได้ดีอย่างนี้คือเมื่อกี้เนี้ยกำลังเมื่อกี้เนี้ยมาสวยเลยนะไอ้ทางฝั่งไนท์เทลอะแต่ทำไม wave 2ไม่รวมกันมา นี่ไม่รู้เขาส่งรายชื่อให้ผมมาแบบนี้ผมก็เลยจับแบบนี้เลย แต่มันก็ได้ไม่กี่ตัวหรอก มันจะคัดออก ก็เขียนบอกว่าสุ่มแจกเหมือนกัน อันเนี้ยนะเขาเขียนว่าสุ่มแจก แต่อันนี้ก็สุ่มแจกแต่ว่าสุ่มแจกคือค่าหรือ วันนี้ค่อยไม่ได้นอนเลย ง่วงนอนจัด สวัสดีคนดูนะ นี่กูมีสิทธิ์ลุ้น50เลย <laughs> เอาตัวเด็กมาเปิด5จอ <laughs> ไม่หรอกผมคัดเดี๋ยวผมเช็คหลอกแล้วผมก็คัดชื่อทิ้งตอนนี้ว่าไงเทมกับแอดลุมเอาแตกครับผมจังหวะนี้ แตก เดททอยยังยืนอยู่ครับเดททอยวิวหนีครับ เดททอยวิวหนีไปติดกลิ่นสู้กับเดม ตากล้องหลบไปเหี้ยตากล้องหลบตีนนี่แหละ ตากล้องต้องหลบตีนเนี่ย ต้องหลบตีน ตากล้องต้องหลบตีน ไปเอสโพบัสกัน ไปหาที่เล่นเอสโพบัสกันก่อนไปแอบไปแอบไปแอบ เคคุสึงิ ครับตาม มึงว่ากูเฟี้ยว แมดด็อก อ้าวไอ้เหี้ยร้านค้ากูหายใครเทศกิจกูมาลงร้านค้ากูไปหมดเลย เมื่อกี้ยังมีร้านค้าเลยเทศกิจกูลงร้านค้ากูไปหมดเลย เฮ้ย กิจเกิดช่างแม่งมัน กิจเกิดอย่าไปสนใจเอาไหม คัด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 ก่อนคัดคัดไปตั้งไว้ ไปบอลแล้ว ไม่คุยอะไปดิ นี้กูมีสิทธิ์ลุ้น50เลย <laughs> เอาตัวเด็กมาเปิด5จอ <laughs> ไม่หรอกผมคัดเดี๋ยวผมเช็ค log แล้วผมก็คัดชื่อทิ้ง แตกแตกแตกอยู่ข้างหู เฮ้ย แล้วก็มาคุยกับบ่อน้ำ เฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย สนามรบคำว่าพี่ครับไม่มี เอ้าฉายา IGM มึงก็เก็บหลอกมึงก็เก็บดีๆไอ้สัส ลูกกระแพง บวก7ว่ะ นี่น่าจะขึ้นของพระแล้วพระตึงก็คือทีมตึงอะ ติวว่าถ้าพระตึงก็คือทีมตึง ขี้เกียจไปเอาบัฟด้วยดิ ครับสวัสดีคุณบอลเย้ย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  วันนี้มีกิจแวนที่เอสโพบัส ก็มีแจกรางวัลเหมือนเดิมนะครับผมแจกรางวัลเหมือนเดิม ก็ นี่วันนี้ไปแชร์นะของเลโทอ่ะได้รอลุ้นรับเงินรางวัลด้วยนะ แล้วมันหมดคืนนี้นะครับผม รีบแชร์นะหมดคืนนี้เที่ยงคืนเนี่ยอีก10 นาทีนะหมดแล้วไปแชร์นะด้วย ผมขอด้วย เฮ้ยผมมี buff ไฟนะ ผมมี buff ไฟนะ เอ๊ะ ขอ buff แป๊บ ไปบอลเลยเข้านายเลยชิดนายเลย ผมไม่มีพระมานะพระยืนเมืองเลย ของรางวัลกิจกรรมไลค์แชร์นะครับผม ก็ตามคันนี่ นี่100 บาทคนที่9อ๋อ skill นั้นน่ะเหรอ cooldown ไวไหม skill นั้นอะ ลงดีกับผมไม่สัตว์ คุณสุปกรณ์ได้ไปครับผมแต่ก็ไม่เคย donate ให้ผมเลยนะ ไม่เคย donate ให้ผมเลยนะจับให้ได้ทุก stream อะที่จับอะไอ้เหี้ย คุณสุปกรณ์นะครับ สวัสดีคนดูนะครับ ใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ปิดไปแล้ว ลงดีกับผมไม่สัตว์ คุณสุปกรณ์ได้ไปครับผมแต่ก็ไม่เคย donate ให้ผมเลยนะ ไม่เคย donate ให้ผมเลยนะจับให้ได้ทุก stream อ่ะที่จับอ่ะไอ้เหี้ย คุณสุปกรณ์นะครับ1-0 1-0เอาเหอะไอ้เหี้ยสู้กันยันนู่นเนี่ยยันจบอ่ะบอกแค่นั้นเนี่ย แต่นะเทียกู ตั้งกรุ๊ปนานยังวะ ก็เราไม่มาคุณหนุ่มนะครับผมของคุณหนุ่มพดุงศักดิ์100 บาทคนต่อไปครับไปครับ เราไม่มาเฮ้ยนันป้าไปลองแบบใหม่ยังโคตร work อ่ะบอกเลยเวอร์ครับผมบะหมี่แห้งหมูแดง มึงว่ากูเฟี้ยวปะอังสุมารินไม่สู้นะไอ บัฟเฟ่นนะครับผมไอบัฟเฟ่นไอบัฟฟอร์ไอบัฟ มันหลุดหรืออะไร อ๋อ แบ็คสลาบวก9เอาไว้ไหนดิ กดไอตัวมัมมี่แล้วกัน จุด จุด ภาคอย่างเดียว กำลังน่าจะติดที่ อ๋อ นะไม่มีอะไรเขาอันนี้พูดเฉยๆ เอาพูดเฉยๆคุณสุปกรณ์ไม่ได้อะไร ไม่มีชื่อจัด มันดิ <laughs> ก็ต่อไปครับเป็นแบ็กสลานะครับผมจำนวน5รางวัลนะครับผมแบ็กสลา5รางวัลนะครับผม กูโวยอะไรวะคืออะไรวะงง เออโอเคเดี๋ยวช่างมันช่างมัน ไป100 บาทคนที่3นะครับผม100 บาทรางวัลที่2ครับผมไป เชื่อว่าคนที่ได้ ต้องไม่ได้เล่นแล้ว เอาไว้ไหนดิ ไม่ได้เนี่ย ระหว่างผมใช้ว่ะ ไม่ได้แต่ไม้ ให้ดูผลบอลนี่ ผลบอล กิจกรรมเสาร์ด้วยครับพี่จานก็ได้ด้วยอ่ะ <laughs> ยังไม่ตามเลยคุณสุปกรณ์ ยังไม่ได้หาหมดเลยนะ อันนี้เหมือนเทเลจะได้เปรียบครับวอนี้ เทเลจะได้เปรียบครับโอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย เทเลวอนี้เหมือนเทเลวอนี้ เที่ยววอนี้น่าจะ หมดวอนี้หมด วอนี้หมดว่ะหมดไอเทลกลับไปที่เดิม เอ้ยเทเลกลับไปที่เดิมไม่เหี้ยคุ้มว่ะ <laughs> ไป ใครจะตายครับวิกกี้โดนเวตามินไอ้เหี้ยชื่อเหี้ยแล้ววิตามินแล้วกันบูเลเบิลข้ามแล้วพอมาแล้วลูกติดกินครับ ตอนนี้ทางเทเลนำจำนวนคนนำอยู่นะครับผมเหี้ย งงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก็ว่าของสอง เฮ้ยเจอคาเตะคุณสตอมชาโดว์ผมวะ แป๊บนึงจานเดี๋ยวผมไป ลงชั้น3แป๊บเดี๋ยวผมพา ตีนึงเนี่ยมา เอาเหี้ยมาไงเลยเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเอาเฮ้ยยังสู้เว้ยสู้เวฟ2มาครับเวฟ <laughs> คุณสิตพร โห ไปฟาร์มมันดีกว่า หมดแล้วเราหมดแล้ว ผมตัวแรก แม็กซาลาตัวที่2นะครับผม เป็นของกู น่าจะมีของอะไร SG ดรอปในบูอายบ้างเนาะมันได้ลุ้นหน่อยของแต่ละคน เอาไปฟาร์มโรลิ <laughs> ไม่ไปไม่ไปไม่ไปผมไม่ไปหรอก ผมไม่ไปเต็มเท่าไหร่ผมก็ไม่ไปมาทางไหน ทางเทเลมาดักไว้เลยครับตอนนี้ตั้งกันแล้ว ตั้งกันแล้วชนมาแล้วครับผมว่าไง ใครไนท์เทลโดนใส่ก่อนครับทาง เทอโพแตกครับมังกุด เอาบอทสักเช็คหนึ่ง ไม่ได้กดอ๋อ ถ้าของผมมีนี่สู้ผมไม่ได้หรอกเบอร์อังสมารินอะจริง ของผมไม่มีหรอก พรุ่งนี้แหละอาจจะจับ รางวัล ถึงได้ถามตลอดนะว่าเอาชื่อจากคนฆ่าหรือคนร่วม ผมก็ไม่รู้ร่วมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเอามานอนตายเฉยเนี่ยผมก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเขาก็ไม่ได้ พิมพ์รายละเอียดมาครบอะไรขนาดนั้นไง ผมก็เขาไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้นไงเขามี อ๋อ สวัสดีคนดูนะครับนะแยกย้ายการบอดได้ อยู่ไหนวะ ไปไหนล่ะ เฮียแล้วกูวับมานี่ด้วยวับไม่มีเลย อยู่ไหนวะเนี่ย อะไรมั่งเลยวะ <laughs> เออ ไม่เห็นได้ค่ากระพงค่ากาแฟเลยเสียใจว่ะจับรางวัลก็ไม่เคยได้ เสียใจ เออไป เข้าไปในเมืองด้วย รอแป๊บเดี๋ยวผมซุ่มก่อน ผมโดนปุ๋ยบนเลยดันเกตว่าไง ผมไปสารภาพกับปุ๋ยมาแล้ว3 ชั่วโมง เมื่อไหร่อัพของ เอ้ยเรเน่ทงท้องว่ะ <laughs> ธาตุไม้อะไม่แน่อาจจะมี แต่ธาตุไฟอะไม่น่ามี เฮ้ยแต่อะไร แพงเปล่า ไม่เอาหรอกไอ้ผมไม่อยากได้สัตว์ ผมไม่อยากได้ชุด อยากได้คอร์ส SSG อยากได้คอร์สแยกอยากได้คอร์สหมัด วันนี้รายชื่อมีทั้งหมด38คนนะ ไปแล้วบ๊ายบายโอเคครับโอเคครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กับ Calypso Channel กับซิลเลโทนะครับผมกับการจับรางวัลของกิจกรรม Like and Share นะครับผมแห่งซิลเลโทนะ เฮ้ยคนเล่นซอนมาร์เยอะจังวะ คนเล่นซอนมาร์เยอะจังวะเนี่ย อ๋อออกข้างนอก สวัสดีคนดูนะครับ สวัสดีคนดูนะครับ ไม่มาเลย ครับผมบูเกิลตัวที่ อะไรวะ ที่สี่ เป็นของคุณ จอห์นสโนว์ เอาคุณ100 บาทคนที่ห้าเป็นของคุณ บุญทศวรรษนะครับผมภูมินิต ยังไม่มีรายชื่อเลยผมวะ เอาอะไรมาแจก <laughs> ผมจะเอารายชื่อจากไหนล่ะทีมงานอดงบไปต่อเลยเห็นปะงบสุดแค่นั้น <laughs> งบสุดแค่นั้นแหละไม่ได้ไปต่อแล้วผมอ่ะ นะยืนถ่ายรูป เอ้ยมันไม่ได้ดีอย่างเงี้ยคือเมื่อกี้เนี้ยกำลังเมื่อกี้เนี้ย มาสวยเลยนะไอ้ทางฝั่งไนท์เทลอะแต่ทำไมเวฟ2ไม่รวมกันมาอันนี้เหมือนเทเลจะได้เปรียบครับวอนี้ เทเลจะได้เปรียบครับโอเคอะไรเนี่ย เทเลวอนี้เหมือนเทเลวอนี้ เสียดายใช่ครับอ๋อโอเคเดี๋ยวก็มีอีก เฮ้ยคุณได้ทำไลฟ์แชร์ยังอ่ะพรุ่งนี้เขาจับไลฟ์แชร์นะ พรุ่งนี้เขามีกิจกรรม อ๋อ สวัสดีคนดูนะครับ อันนี้มาข่าวว่าโลโลโนอาโซโลโกมี่วิงมาเลียว